Wi ขั้นตอนการทำงานของตำแหน่ง Graphic Marketing เรามาทำความเข้าใจขั้นตอนการทำงานของ Graphic Marketing แบบเข้าใจง่ายๆ ภายใน ห้า ขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง เริ่มจากที่เราได้รับงานที่ได้รับมอบหมาย ขั้นตอนที่ สอง คิดและวางแผนงานที่ได้รับมอบหมาย ขั้นตอนที่ สาม หาข้อมูลและรูปภาพที่จะใช้ประกอบงานที่จะทำ ขั้นตอนที่ สี่ ลงมือออกแบบและจัดวางงานตามรูปแบบที่วางไว้ ขั้นตอนที่ ห้า กำหนดระยะเวลาการทำงานในแต่ละวัน สัปดาห์ และเดือน ต่อไปเรามาทำความเข้าใจขั้นตอนการทำงานในแต่ละ Project ของตำแหน่ง Graphic Marketing แบบละเอียด เริ่มที่ขั้นตอนการถ่ายภาพหรือ product สินค้าของบริษัทใน สี่ ขั้นตอน ขั้นตอนที่ หนึ่ง ให้ถ่ายภาพด้วยโหมดไฟล์ RAW เพื่อให้ได้ไฟล์คุณภาพสูงสำหรับนำไปแก้ไขหรือปรับแต่ง ขั้นตอนที่ สอง นำภาพที่ถ่ายด้วยไฟล์ RAW มาทำการแต่งสีและแสง ขั้นตอนที่ สาม นำภาพที่แต่งแล้วมาทำการ retouch ให้ภาพสวยงามมากขึ้น ขั้นตอนที่ สี่ นำภาพที่ retouch แล้วมาทำการ die-cut เป็นไฟล์ พี เอ็น จี เพื่อเก็บเป็น Material ไว้ใช้งานในโอกาสต่อไป ต่อไปขั้นตอนการถ่ายทำวิดีโอ เสร็จใน หก ขั้นตอน ขั้นตอนที่ หนึ่ง วางโครงเรื่องและคิดคอนเทนต์เพื่อเตรียมการถ่ายทำ ขั้นตอนที่ สอง ถ่ายวิดีโอและรูปภาพตามโครงเรื่อง เพื่อเก็บเป็น footage ที่จะนำไปตัดต่อวิดีโอ ขั้นตอนที่ สาม จัดเรียงวิดีโอตามโครงเรื่องและคอนเทนต์ ขั้นตอนที่ สี่ แต่งสีวิดีโอและใส่ transition ต่างๆ ตามที่ต้องการ ขั้นตอนที่ ห้า ใส่เสียงเพลงประกอบวิดีโอ หรือเสียงพากย์ลงไปในวิดีโอ ขั้นตอนที่ หก ใส่เอฟเฟกต์เสียงต่างๆ ตามต้องการแล้วทำการ Export ได้เลย ขั้นตอนการออกแบบสติกเกอร์ฉลากสินค้าใน สาม ขั้นตอน ขั้นตอนที่ หนึ่ง รับ brief จากเซลล์เลือกขนาดของงาน รูปภาพ หรือโลโก้ที่ต้องใช้ ข้อความที่จะใส่ และสีที่ต้องการ ขั้นตอนที่ สอง รับ brief เรียบร้อยแล้ว ก็ทำการออกแบบได้เลย ขั้นตอนที่ สาม เมื่อออกแบบเสร็จแล้วให้ส่งงานที่ออกแบบให้เซลล์ทำการส่งให้ลูกค้าตรวจสอบและ confirm หมายเหตุ การออกแบบสามารถแก้ไขงานได้ สาม ครั้ง ขั้นตอนการทำเว็บไซต์ง่ายๆ ภายใน สาม ขั้นตอน ขั้นตอนที่ หนึ่ง คิดคอนเทนต์และรูปแบบการจัดวางรูปภาพในเว็บไซต์ ขั้นตอนที่ สอง ออกแบบรูปภาพตามขนาดที่ต้องการ ขั้นตอนที่ สาม เมื่อออกแบบรูปภาพเสร็จก็จัดวางรูปภาพลงเว็บไซต์ตามต้องการได้เลย ขั้นตอนการทำภาพ ad ลงโซเชียลใน สี่ ขั้นตอน ขั้นตอนที่ หนึ่ง เริ่มจากการคิดคอนเทนต์สำหรับการออกแบบ ad ขั้นตอนที่ สอง เตรียมข้อมูลและรูปภาพสำหรับทำ ad ขั้นตอนที่ สาม ตั้งหน้า Artboard หรือขนาด ad ที่ต้องการ ขั้นตอนที่ สี่ จัดวางข้อความและรูปแบบตามที่ต้องการ มาถึงขั้นตอนการออกแบบสร้างการรับรู้ภายในองค์กรแค่ สี่ ขั้นตอน ขั้นตอนที่ หนึ่ง เริ่มจากการรับบีฟว่าต้องการให้เราสร้างการรับรู้เกี่ยวกับอะไร ขั้นตอนที่ สอง หาข้อมูลรูปภาพและคิดข้อความสำหรับสร้างการรับรู้ ขั้นตอนที่ สาม ตั้งหน้า artboard หรือขนาดที่ต้องการ ขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่ สี่ ทำการจัดวางรูปภาพข้อความและรูปแบบตามที่ต้องการได้เลย ขั้นตอนสำคัญเมื่อทำ Project ต่างๆ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เราทำการจัดเก็บไฟล์งานทั้งหมดลงระบบ Genius Marketing ให้เรียบร้อย และนี่ก็คือ Wi ขั้นตอนการทำงานของ Graphic Marketing ครับ